Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Valorant Mobile นะท่านผู้ชมนะเออเป็นเกมแบบว่าแนว เอ ฟ พี เอส นะครับจากทาง Riot นะครับมาใหม่นะฮะท่านผู้ชมนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ผู้พัฒนานี่เป็นค่ายอ่าเป็นประเทศจีนนะท่านผู้ชมนะผู้ผู้ผู้พัฒนาจีนนะท่านผู้ชมนะก็คืออ่า Tencent นั่นเองนะครับท่านผู้ชมโคตรหล่อโคตรเท่ค่ายเดิมที่เพิ่มเติมความห่วงใยจับ โคตรเอาโคตรเอาโคตรตึง
部署炮塔。
โอเคไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายที่ผมทำสอนไปแล้วสำหรับใครที่อยากเติมนะไปเติมได้ที่ Richman Shop นะสำหรับตัวเกม Valorant นะครับ เอาดิ
爆能器落在 A 区。
ผมรอเสริมให้เพื่อนนะคนดูรอเสริมให้เพื่อนฮะ
还剩一名敌人。
เติมกลางก่อน เอ้ย ดีนะผมวางหุ่นไว้รอ อ่ะเฮ้ย โอ้โห แตกหมดเลย เอาเหลืองจัดจัดเอาดิ สวย ยิงอัดไปก่อนคนดู สวยเพื่อนเออ
守方获胜。
ก็จะเล่นสเต็ปนี้ด้วย ยิงพีกยิงพีกอันนี้มันเป็นว่า
再接再厉，
อีโคได้อยู่นี่คนดู
不懈奋战。
ผมไม่เอานะครับ ผมกลัวเสียเปรียบนะ ตอนไหนแล้วกัน Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ฝากความหวังไว้กับสไน นี้ ชึบ
爆器已布置。
วางไว้ใต้นี้
部署炮塔，去逮住他们！
เอาเว้ยเอาเว้ย
当心手雷！
อุ้ย อยู่กันเต็มเลยนี่ว่ะ
还剩一名敌人。
โอ้ไม่ได้เล่นนะคนดูบอกเลยไม่ได้เล่น <laughs> เพื่อนเราเอาไปหมดเลย แจกกันคนละตัวแจกคนละตัวให้พี่โค้กล้างท้าย
该这样。
สวย ผมต้องซื้อของกัน skill ไว้แถวนี้หน่อย
警报器已布置，
ปั๊บ
投放蜂群手雷，
ปั๊บ
投放蜂群手雷，只要做好擅长的事情就够了。放置哨兵。
โอ้โดนไฟเต็มๆนะเพื่อนมุมนั้นน่ะ
激活蜂群手雷。
闹够了吧？该结束了。
ตรงนี้ตรงนี้
小心！
เฮ้ย ผมนึกว่าไอ้นี่มันอันตี
最后一人，
ฮะ
使命还没结束。
是谁干的？我要报仇！
บีบีบี
爆能器已部署。
มึงไม่เห็นแมปหรอวะว่าบีมันโดนเนี่ยโอ้ย
交给我吧。
แหวกมิติแหวกมิติวินวอล์กซะด้วย
我回来了。
เปลี่ยนปืนสวย
最后一人，
ไม่เช็คหลัง <laughs> โอ้โอ้โอ้ เรียบร้อย
攻方获胜。
อะไรกันเนี่ย
让他们放马过来。
ไปลุยต่อ
在装弹。
เป็นงานอยู่นะคนดูนะพวกนี้
部署警报器，投放蜂群手雷。
完蛋！
ปั๊บ
投放蜂群手雷。放置哨兵。
มันจะออกมันจะโผล่ นี่มันจะออกมันจะโผล่
警报器下线，激活蜂群手雷，小心！爆能器落在B 区。
ร่วง
抱歉了，朋友们。
激活蜂群手雷，小心！哦。
在装弹。小心！
剩余三十秒，还剩一名敌人。
ไปเฝ้าดิ
小心！
สวย
守方获胜。
โหดโหดโคตรอันตรายไอ้ด่านนี้ได้อยู่นะ ด่านนี้ถือว่านัวอยู่ ไป
你以为我们不会还手？脑子
ก่อเกือบหายอะคนดูเมื่อกี้ ปั๊บหนึ่ง
投放蜂群手雷，
ปั๊บสอง
部署炮塔，投放蜂群手雷，
够了吧？
激活蜂群手雷。
爆能器落在中区。
สวย สวยล่วง โคตรเยอะโคตรเยอะ
还剩一名敌人。
หมุนนี่เลย
这里有枪。
小心火球！
ใจมึงได้จัดใจมึงได้จัด
完美团灭。
<laughs> ตอนในชิวๆครับคนดู
耶！我喜欢这游戏。
เอมันโดนหนักไอ้แบบนี้มันโดนหนักหมดเลยนะผมไม่รู้มันจะถอดใจไหมคนดู ว่ามันจะย้ายมุมเล่นไหมแต่ผมก็ ผมก็วางของไว้ก่อนนะแค่นั้นแหละ
投放蜂群手雷，警报器已布置。
ให้มันยิงติดสโลว์
部署炮塔，投放蜂群手雷，激活蜂群手雷。
爆能器落在 B 区。
小心，小心！激活蜂群手雷。
还剩一名敌人。最后一人。
谁能料到呢？
一网投篮。
นี่เอาไปกิน ยาฮู
攻防转换前最后一回合。
เอาหน่อยเอาหน่อย
这些都留不住，把钱都花光了。
วัยรุ่น toxic คนดู Yeah come on bro come on bro ปั๊บ
投放蜂群手雷，
ปั๊บ
警报器已布置。投放蜂群手雷。放置哨兵。
爆能器落在 A 区。
กลับกลับกลับ
机器人返回。
เฮ้ย
小心！
สวยล่วง
归纳了。倒计时开始。
最后一人，还剩一名敌人。
สวย
放置哨兵，场地已清空。爆能器在 A 区。
剩余三十秒。
炮塔被摧毁。
剩余十秒。
ล่วง
一网
让我
เอาดิเอาดิ
上半场我方赢。
<laughs> เอาเว้ยวู้ฮู้อย่าอย่ากูนี่มันสไนล็อกเหลี่ยมโทษทีน้อง
我爱听。
他们为什么能把白痴都凑成一？
บากายาโร่บากายาโร่ ถ้าเล่นต้องเล่นดันกับเพื่อนนะท่านผู้ชมนะ เราควรเล่นดันกับเพื่อน อันนี้บวกบุกบุกได้ร่องเดียว ถ้าเล่นควรดันกับเพื่อนอย่างเดียวแค่นั้นแหละ
轻松愉
ถือปืนเลยคนดู
爆能器落在B 区。
เฮ้ย เอาดิ ไปวางไปวาง ไอ้เหี้ยลีลาไปเก็บ item โอ้กูจะรู้อะ วางดิวางดิ วางดิเออ โอ้ถ้าแม่งวางตั้งนานแล้วก็ได้นะคุณดูนะ
爆能器已部署。
นี่แหละลงมาแล้วลงมาแล้ว
还剩一名敌人。
สวยล่วง
好戏还在后头。
อย่าอย่าเสียเปรียบอย่าขึ้น นั่นแหละ สวยทำดีเพื่อน
方获胜。
เอ้ยเพื่อนเราไม่เงาจัด
赛点。
เออ นี่แหละคนดูถ้าจะเล่นบุกต้องดันต้องแบบดันวุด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 เลยนะ ถ้าเข้าต้องเข้าเลยอ่ะ งั้นมันวิ่งไม่ทันนะครับ
小心！
เนี่ยดันแล้วดันทะลุกลางเอาเลย
一起到最后吧。当心手雷！
สวย
还剩一名敌人。
ลงเลยลงเลยลงเลย วาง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  เอ้าไม่เพ้นแหละเออ
爆能器已部署。
ผมว่ามันวิ่งเส้นนี้
投放诱饵。
เดี๋ยว อย่ายิงเล่นไอ้สัตว์ สวยเรียบร้อย นี่ใคร เอ็ม วี พี ว่ะถ้าพี่โคก
完美团灭。
เอ็ม วี พีอีกรอบนี่ตึงจัดเลยนะเนี่ยคนดู ใครอะ สวยสวย เอ็ม วี พี มั้งกูเนี่ย ไม่ใช่ เออโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้นะกันสำหรับตัวเกม Valorant นะฮะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าบูใจบายจื้อ